เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาวเกมทุกท่านนะครับผมอยู่กับรายการ KRZ Game TH นะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดตัวอัดวิดีโอก็คืออัดเอาไว้ cast เกมอะไรงี้นะชื่อว่าเจ้าตัว Bandicam ครับผมซึ่งจะเป็นตัวสีแดงนี่ครับผมตัวสีแดงส่วนวิธีดาวน์โหลดเนี่ยผมจะให้ ลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ใต้ description นะครับผม ซึ่งวิธีดาวน์โหลดเนี่ยหลายคนก็อาจจะทำเป็นเนาะ ซึ่งถ้าไม่เป็นผมก็จะสอนครับผม ก็คือขั้นแรกเลยเราก็มาเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมพอได้ลิงก์นี้เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างฮะแล้วก็ก๊อปไอ้นี่ก่อนเลยก็คือก๊อป รหัสผ่านครับผมของไอเนี่ย ของไฟล์รหัสผ่านของไฟล์แล้วก็กดดาวน์โหลดที่นี่ โอเคครับผมพอมาถึงหน้านี้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับผมว่าทำไมมันเป็นหน้านี้ฮะคุณกดคำว่าตรงนี้ฮะติ๊กถูกครับผมมันจะกันบอทในการเข้าไปโหลดอัตโนมัตินะครับผม I'm not a robot ครับผมกดติ๊กถูกไปฮะ พอเสร็จเนี่ย มันก็จะ สักครู่นะคอมผมช้าหน่อยโอเคมันก็จะให้รอ3วิครับผมแล้วก็กดคำว่า get link ฮะ ตัวสีส้มนะผมกดเข้าไปฮะ อันนี้คือต้องดูด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ามันเด้งให้โหลดนะครับผมนี่คือโฆษณาหรอโฆษณานะฮะไม่ก็เป็นไวรัสสักอย่างฮะ ส่วนที่เด้งให้โหลดเนี่ยจะเป็นรูปหนังสือครับผมอันนี้ก็กด X ไป วิธีการดูเนี่ยคุณก็ดูจากนี่ฮะมันชื่อไฟล์ว่าอะไรครับผมอันนี้ก็ชื่อ Bandicam ก็คือตัวนี้ฮะ ซึ่งจะกดโหลดตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะฮะหรือจะกดหรือจะดูตรงนี้ก่อนก็ได้เพื่อให้ความดูชื่อก่อนว่ามันตรงกับที่เราจะโหลดไหมโอเค ผมจะไม่ขอโหลดแล้วเนาะว่าผมโหลดไว้แล้วโอเคเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยก็จะได้ไฟล์นี้มาคุณคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ สังเกตคำว่า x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  here x here ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะพอดีผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่กดคำว่าแตกไฟล์ลงที่นี่โอเคภาษาไทยแล้วก็ใส่รหัสที่เราก๊อปมาไว้โอเค แต่อันนี้เนี่ยผมแตกไฟล์ไปแล้วมันก็จะได้ตัวนี้มาครับผม พอได้ตัวนี้มาใช่ไหมคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็ทำการติดตั้งฮะ พอติดตั้งเสร็จเนี่ย มันก็จะรันเข้าโปรแกรมให้คุณใช่ไหม พอคุณติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะรันเข้าโปรแกรมให้คุณ โอเคก็รอสักครู่นะฮะ จะสังเกตได้ว่ามุมของผมเนี่ยจะไม่มีคำว่า ลงทะเบียนถ้าคุณเพิ่งติดตั้งเนี่ยมันจะมีคำว่าลงทะเบียนอยู่ครับผมคุณไม่ต้องตกใจฮะเพราะคุณยังไม่ได้ crack นั่นเองการ crack ก็คือการที่ทำให้แอปพลิเคชันนั้นสามารถใช้ได้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม ก็คือสมมุติว่า ถ้าเป็นแบบเราเสียตังค์ซื้อเนี่ยเราก็สามารถใช้แบบได้เต็มประสิทธิภาพใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไม่ได้เสียตังค์ซื้อเนี่ยมันก็จะมีเวลาจำกัดสมมติอัดได้10นาที5นาทีก็คือไม่เต็มประสิทธิภาพ การ crack ก็เหมือนทำให้เป็นของแท้ครับผมเขาเลยเรียกกันว่า crack ฮะ โอเค วิธี crack ครับผมคุณต้องออกก่อนฮะพอออกเสร็จปุ๊บคุณก็มาดูตรงนี้ว่าคุณออกแล้วหรือยังมีมันยังรันค้างอยู่ไหมพอดูแล้วว่าไม่มีครับผมคุณก็เข้าไปในไฟล์ครับผม คุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคำว่า keygen ก็คือกุญแจฮะ เป็น key เอาไว้ crack นั่นเอง คุณกดคลิกขวาเหมือนเดิมแล้วแตกควายแตกควาย <laughs> ขอโทษฮะ แตกไฟล์ครับผม โอเค แตกไฟล์ ก็กดแตกไฟล์ไปครับผม พอแตกแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวนี้มาก็คือBandicam Keygen หลายคนสงสัยครับผมว่าทำไมเฮ้ยผมก็ทำแบบพี่แบบนี้แล้วทำไมแบบผมไม่ได้วะทำไมผมทำไม่ได้ มันพอกดเข้าไปปุ๊บมันไม่มีขึ้นให้กดเข้าใจปะคือเราพิมพ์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 เนี้ย มันไม่มีขึ้นให้กดเว้ยคือมันกดไม่ได้ คือไม่ต้องสงสัยเลยครับผมขั้นแรกครับผม คุณต้องคลิกขวา คลิกขวาครับผมฟังนะครับผมคลิกขวาแล้วกดคำว่า run administration เอ้ย run administrator โอเคโอเค กด run admin เข้าไปกดคำว่า yes ครับผม มันจะกดได้ฮะ เหมือนมันจะถามว่า คุณต้องการใช้อันนี้จริง ๆ หรอ คือถ้าคุณกดอันนี้คือเราต้องการใช้ถูกไหมเราก็ใส่อีเมลเข้าไปก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็ dot ตามด้วย .com โอเค แล้วคุณก็กดคำว่า register application โอเค คุณกดเข้าไปปุ๊บ โปรแกรมของคุณก็จะเป็นแบบที่ผมเป็นครับผมคือเป็นของแท้ฮะ คือเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไงฮะ ก็เขาก็เรียกกันว่าของเถื่อนนะเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันก็จะอัดได้ไม่จำกัดครับผม แล้วก็ที่อัดได้เนี่ย คุณสามารถเลือกที่เก็บได้ด้วยว่าคุณจะอัดไว้ที่ไหนครับผม แล้วแต่ว่าไดร์ของคุณน่ะมีความจุเท่าไหร่ ของผมนี่เหลือประมาณ100กว่าจิก โอเค ก็ดีอะเนาะ พออัดได้แล้วเนี่ย คุณก็สามารถปรับแต่งค่าขนาดภาพอะไรอย่างนี้ได้ครับผม ก็วันนี้ก็มีอะไรจะมาสอนแค่นี้ครับผม ส่วนใครที่มีปัญหาอะไรหรือว่าเราโหลดไม่ได้ก็บอกผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์และ Subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็ไลค์ด้วยนะฮะ เข้าใจไหมที่ผมพูดอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ส่วนใครอยากให้ผมสอนทำอะไรก็เม้นไว้ได้นะหรือไม่เข้าใจผมก็อ่านอยู่ตลอดเวลาก็เม้นกันไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ฮะ See you again ครับผม